ชีวิตคนนี้
ก็สำหรับวันพ่อนี้นะฮะก็ ผมอยากจะขอโทษนะครับอาจจะมีบางเรื่องที่ผมทำผิดไปนะครับทั้งที่รู้ตัวบ้างทั้งที่ไม่รู้ตัวบ้างนะครับก็อยากจะขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำผิดไปนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ โตขึ้นมาเป็นคนดีแล้วนะครับ ก็อยากจะ ทำดีเพื่อพ่อนะ เรื่องใดที่ ทำไม่ดีกับพ่อไปนะครับ อาจจะ เถียงบ้างอาจจะ ทำอะไรไม่ดีบ้างก็ขอโทษ ขอโทษนะครับพ่อครับ รักพ่อนะเลิฟยูจุ๊บๆจ้ะ
แผ่นน้ำแผ่นฟ้า ที่ใครว่ากว้างใหญ่ ไม่เคยกว้างกว่าอ้อมแขนที่โอบไว้ ด้วยรักของพ่อ